ไปเขาไปเปลี่ยนกันที่ว่า
ไปเปลี่ยนกันเด้อไปเด้อ
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันทอดเปลี่ยนกัน
ไปนุ่มหน่อยเนี่ยหันไปโลด ไปหัว
เป็น ส่งสการ เอา อีพอไป เนี่ย
คุณนี้ปัจจะเกี่ยวเขา
เอาพอด ไอ้ดำ
ขับดูดิน่าจะเที่ยว
ตัดถูเบิดหนา
ตัวนี้ก็มีเขียนอยู่นี่นะ
มันยาก
นี่นะบ่ผูก
จองก็ที่
จองอะไรแต่ว่ามันยาว
บ่ผูกเข้า
บ่เขาเป็นพ่อ
มันยาก
ตัด
ก็เฮ็ดเองนะว่าจะตัดไปตัดไปเฮ็ดจังหมา
พ่อแล้ว
มัดตายตัดไป
เอาตีนไปก่อนโดนหันของสิโป้งตีนก่อน
ก่อนตีนก่อนตีนตีนเอาไปก่อนไปก่อนไปก่อนนี่นะนะ ยกนี่นะเนี่ยยกตัวนี้ไป
มาถือให้เนี่ยมาถือให้หลัง
เดี๋ยวเข้ามางานจริงๆ
อยู่ให้หน้านั่นพี่หน้าตีนมึงอย่าพันพี่
บรรยากาศพี่น้องส่งสการอีพอ อี มี
มายิ้มใส่กล้องที่เพื่อเขาเล่าสตาร์นี่
ถ้าก็ยิ้มเนาะ
เพื่อเขาเล่าสตาร์เนี่ย
ผู้นี้เจ๊ง <laughs> ไอ้น้องมา คบหน้าคบตา มันใส่
โอ้ย ว่าเอากอกระจิกก็จะซื้อกับพวกนี้
มันใส่กับพี่หอหัวพี่ช้างพี่ระเบิดก่อน
จะให้เห็นมีดได้ขนาด ต้องให้บางอย่างนี่เด้อ กันไม่วะ
กันใหม่
ต้องโทษนะหมอโทษถาม
คุณเนี่ยหัวจะทางไหนอีกเดี๋ยวเจ้าหัวมาก่อน
ยังไงตายอยู่ก็เป็นจ่าผมคนเดียวจะนอนมึง
ใส่ผ้าผ้า ฟันฟันละปอนเขาจะก้อนโลด ฟันมันขาดด้วยขาด
ฟันเป็นบัตรเป็นบัตรเป็นบัตร
สอดด้วย ตัด
สารของไอ้เรื่อง ในสามคืนไปส่งเสือกบักโลนให้ด้วยยอเอ้ยบ่มีเสือกซ้ำหลอกแล้วหัน
เลือกกล้วยกันสิขาดว่าสั่น
กล้วยกัน
แดงแดง มาที่ใกล้ๆนี่จะนอนกันได้แล้วกล้วยแท้
ใส่มันไปใส่
ไก่น้อยนึงก็ได้เนาะ
ไป
ตอนนี้
มันเห็นหูเลย
ปลาใหม่ตัดตี
เขาละเฮ็ดตั้ง
แก้วที่แก้วมัดว่าได้มัดแพร่มุ่งไปนะ
ว่า
บ่โอ้ยเชือกแก้วพอได้มัดนี่นะมัดแพร่มายังเนี่ย
ตัวนี้จะมาตัดอีกเด้อมัดแค่เด้อ
แพร่สิยังแม่นบ่ได้
เสือกฟาง
โอ้ยเสือกฟางเนี่ยมันลบตีมันขาดเสือกเนี่ยมันขาด
เสือกยานี่มัดแก่มัน
พุ่มจะบ่มัดว่าจะได้
โอ้พอตั้งหุ้มก็เพี้ยนมัดไว้มาฮะ
เดี๋ยวจะมัดพุ่มดิสิเบดบ่มัดพุ่มไปโลดออกมาพอได้เห็นนี่เนี่ยก็ใส่
จะจอมแล้วก็เรื่องของชี้แจ้หรอใช่นะ
อ๋อทั้งขวางหลงทั้งขวางหลง เอาทางทีมันไปทางนี้ดิ ทั้งสีเท่าไหร่ ถือแล้วถือแล้ว ถือเอาทางทีไม่ลง บ่ไม่พลาดก็ที่บ่ไม่พลาด
จอมเลยนะใส่กระจอมเราไปโลด
บ่ใส่กระจอมเลยบ่ โลไปโลด
เครื่อง
เอาใหม่ที่ใหม่ที่
ไม่
เอาใหม่มาเลยใส่
ไม่หมดเดียว
ฝนตกไม่อยู่
นี่เลยเชือกตัดออก
เอาหกคนเด้อจับนี่เด้อเพียงจับ
แน่นี่เสื้อแดงนี่ต้น
แล้วใหม่ซักวักโลดนี่ใหม่แล้ว
เมื่อไต่นะใกล้นะ
มันยาวตัดออกใส่บนไหม
มันหูเครื่องกลางนะว่าใส่ตัวนี้มันดีแต่ตัวเก่า
ดีนะผูกเป็นมันจะเขียวแก่ หัวนะลงใหม่ดีนะ
ผูกเข้าใหม่คือเก่ามันนะมันจะ
ใหม่คือเก่ามันหนา
ยาป้ามันโล่งมาหา บ่น้ำมันไหลสะดวกนะ
มันไต่ไฟนี่มันสีนี่มาใส่บน
เอาเขาแปะขางก่อนจะเอาตัวเต็ง แปะขางได้หลายก่อนจะเต็งแปะขางก่อนจะเต็ง แปะขางได้หลายก่อนจะเต็ง สั้นรถโดด
แปะขางก่อน
แปะขางก่อนร้อน แปะขางได้หลายก่อนจะเต็ง
เต็ง
แปะขาง
ได้เด้อบ่ยากบอกว่าจะเขาเรียนนั่นน่ะ
ต้นนี้กันจะไป
บ่ยากบ่ยากว่าจะเขาเรียน อย่าจะเผาสั้นออก เอาป้องขางก่อนจังสั้น ป้องขาง
ป้องขางได้หลายจะเต็ง
ป้องขางได้หลายก่อน มันหมดหายาก
หัวใจเดี๋ยวขอขึ้นสีกัน
มาหอมก็เสือเจ้าก็ยัง
ผมว่าสองดอก เพื่อนฮะ ตัวอะไรเอาคนอันนี้นะเขาก็ใส่เลยเว้ย
อาหารไม่ตกเลยครับ
อายันจะโคทาชินาทินาสังฆมิสุปฏิจิตาสิ
ผู้ใดมีน้ำน้ำสามหาง
โอปะกะปะติโตญาติธัมโมอาญานิสันติโตเปต
เลย
ใส่ทั้งลมทั้งลมหลอดมันจะได้แห้งไฟขึ้นต้น
แม่นก็ว่า
เค้นกูบ่าวเนี่ย เค้นกูบ่าวอะไรเค้นด้วยว่าจะไหน
สามนี่องค์นี้
ใส่กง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 รถหัน
มือเก่ง
น้ำกินเทศให้เราเลย
ทำติดกงรถแค่ไหน
แม่นว่า ไฟ ของอย่างนี้ครับเลย
ตัวไม้ตั้งเลยก้อนก็เลย
ฝ่าเด้อฝ่าเด้อ
ไอ้อิงไว้นาก็ได้ ไอ้อิงไปอันนั้นมันบ่ยากหรอกเขาข้ามเลยสิคอยถอนเขา
ต่อยเล็กไฟใส่รถบานนี่
จะเสียไปใส่ใช่ไหม
ต้องไป
เออแค่ประเด็น เรา แล้วน้ำมันรถใส่ในมันใหม่หน่อย
แล้วก็ชวนเลย
ใส่น้ำมันสร้างทั้งในอีกยังดีเลยระเบิดเองมัน ใส่ใน ใส่ในกรงรถนี่บ่ ผู้ได้
เออใส่เขาใส่อยู่แล้วมันก็ชวน
ใส่มันติดกรงรถก่อน
น้ำมัน